สวัสดีครับทุกๆคนสวัสดีนะครับสำหรับมือใหม่หัดปลูกต้นทุเรียนนะครับทุกคนก็มาพบกันในเช่นเคยนะครับทุกคนและในวันนี้ก็จะพาทุกๆคนมาดูต้นทุเรียน อีกต้นหนึ่งนะครับทุกคนหลังจากที่เราได้ทำการใส่ฝุ่นแบบอินทรีย์เข้าไปแล้วนะครับทุกคนผ่านไปหนึ่งสัปดาห์นะครับทุกคนเรามาดูว่าต้นทุเรียนนะครับทุกคนมีการเจริญเติบโตนะครับทุกคนก็คือจะเป็นการใส่ฝุ่นแบบอินทรีย์นะครับทุกคน ซึ่งได้ทำการอัดคลิปนะครับทุกคนคลิปที่แล้วนะครับทุกคนก็คือการใส่ฝุ่นนะครับทุกคนแบบอินทรีย์เนาะ ใส่ให้แก่ต้นทุเรียนนะครับทุกคนก็คือผ่านไปหนึ่งสัปดาห์นะครับทุกคนก็มาอัปเดตนะครับทุกคนให้ทุกคนดูเนาะว่าหลังจากที่ใส่ฝุ่นแล้วผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ต้นทุเรียนโตเร็วนะครับทุกคน ก็คือจะเป็นฝุ่นนะครับทุกคน จะเป็นฝุ่นที่ได้ทำการเผานะครับทุกคนระหว่างเศษใบไม้แล้วก็ผสมกับขี้วัวแห้งได้ทำการเผานะครับทุกคนแล้วก็ได้ทำการใส่ บริเวณต้นทุเรียนนะครับทุกคนแล้วเรามาดูเนาะผ่านไปหนึ่งสัปดาห์นะครับทุกคนก็คือต้นทุเรียนนะครับทุกคน อ่ะต้นทุเรียน เริ่มแตกยอดแล้วนะครับทุกคน เริ่มจะแตกยอดนะครับทุกคนผ่านไปหนึ่งสัปดาห์เนาะก็คือต้นนี้นะครับทุกคนจะปลูกแบบธรรมชาตินะครับทุกคนจะเน้นแบบอินทรีย์เลยนะครับทุกคน อาจจะเริ่มแตกยอดแบบนี้นะครับทุกคนก็คือจะปลูกแบบธรรมชาติสังเกตได้เลยนะครับทุกคนว่าในส่วนของใบทุเรียนนะครับทุกคนในส่วนของใบ ทุเรียนจะมีแมลงนะครับทุกคนมากัดกินนะครับทุกคนก็คือจะเป็นการปลูกแบบธรรมชาตินะครับทุกคน อ่ะก็จะเริ่มแตกยอดแล้วนะครับทุกคนในส่วนของต้นทุเรียนที่ได้ทำการใส่ฝุ่น แล้วนะครับทุกคนหลังจากหนึ่งสัปดาห์นะครับทุกคน อ่ะใบเขียวนะครับทุกคนเริ่มจะแตกยอดนะครับทุกคน ซึ่งในการใส่ฝุ่นก็จะใช้ฝุ่นแบบอินทรีย์นะครับทุกคนอาจจะสังเกตเห็นแมลงเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนในส่วนของแมลงกัดกินเนาะ โดยจะเน้นแบบธรรมชาติเลยนะครับทุกคนจะปลูกแบบธรรมชาติต้นนี้นะครับทุกคนอายุนะครับทุกคน อายุของต้นนี้ราวๆนะครับทุกคนสี่เดือนนะครับทุกคน ต้นนี้เนาะก็จะเป็นต้นเสียบยอดนะครับทุกคนจะเป็นต้น อุชิน้ำดำนะครับทุกคนจะเป็นต้นพันธุ์มาเลเซียนะครับทุกคนอ่ะหลังจากได้ทำการใส่ฝุ่นนะครับทุกคน ต้นก็มีการเจริญเติบโตใบเขียวก็จะเริ่มแตกยอดแล้วนะครับทุกคนจะเริ่มแทงยอดออกมานะครับทุกคน อ่ะในส่วนของการดูแลรักษานะครับทุกคนในการรดน้ำและก็ใส่ฝุ่นต่างๆนะครับทุกคน ก็จะเน้นนะครับทุกคน จะเน้นปลูกแบบ อินทรีย์นะครับทุกคน จะใช้ฝุ่นแบบอินทรีย์จำพวกขี้วัวแห้งนะครับทุกคน หรือว่าฝุ่นหมักนะครับทุกคน ในการปลูกนะครับทุกคนต้นทุเรียนเนาะในการใส่ฝุ่นและก็รดน้ำนะครับทุกคน ในการรดน้ำนะครับทุกคนเราจำเป็นต้องให้น้ำให้แก่ต้นทุเรียน ถ้าหากช่วงหน้าฝนนะครับทุกคนวันไหนฝนตกเราก็ไม่จำเป็นต้องรดน้ำนะครับทุกคน แต่ถ้าหากว่าฝนทิ้งช่วงขึ้นมานะครับทุกคนเราจะเป็นต้องได้ทำการรดน้ำนะครับทุกคนต้นทุเรียนนะครับทุกคน และในการใส่ฝุ่นนะครับทุกคนก็จะเน้นแบบอินทรีย์เลยนะครับทุกคนโดยจะเน้นแบบฝุ่นหมักนะครับทุกคนทำเองนะครับทุกคนแบบง่ายๆเนาะ นะครับทุกคนทำเองแบบง่ายๆก็คือจะเป็นการเผาเผานะครับทุกคนเผาเศษใบไม้ และก็ ผสมกับขี้วัวแห้งเผานะครับทุกคนเราจะเผาแล้วนะครับทุกคนไม่แนะนำให้ใช้ฝุ่นสดนะครับทุกคนซึ่งจะทำให้ต้นทุเรียนของเรานะครับทุกคน เกิดโรคต่างๆนะครับทุกคน อ่ะจึงจะแนะนำให้ใช้ฝุ่นแบบอินทรีย์แบบ ฝุ่นหมักแล้วนะครับทุกคน ก็คือใบเขียวนะครับทุกคนต้นนี้เนาะแต่ว่าจะมีแมลงกัดกินนะครับทุกคน เป็นต้น ตั๊กแตนนะครับทุกคนเวลากลางคืนเนาะ จะเข้ามากัดนะครับทุกคนใบทุเรียนแต่ไม่เป็นไรนะครับทุกคนจะเป็นการปลูกแบบธรรมชาตินะครับทุกคนจะเน้นแบบธรรมชาติต้นนี้เสียบยอดนะครับทุกคนโตเร็วนะครับทุกคนต้นนี้เนาะใบเขียวนะครับทุกคน อ่ะสำหรับใครนะครับทุกคนจะมาแนะนำอีกนิดนึงนะครับทุกคนสำหรับใครที่ต้องการอยากจะให้ต้นทุเรียนโตเร็วยิ่งขึ้นนะครับทุกคนเราก็ ใช้นะครับทุกคน ใช้ฝุ่นแบบธรรมชาตินะครับทุกคนฝุ่นอินทรีย์สลับกับ ปุ๋ยเคมีได้นะครับทุกคนซึ่งจะทำให้ต้นทุเรียนของเรา โตเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับทุกคนอ่ะสำหรับใครที่สายอินทรีย์นะครับทุกคน ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ ปุ๋ยเคมีก็ได้นะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนในคลิปนี้เนาะ ที่จะมาอัปเดตให้ทุกคนดูเนาะ ก็คือหลังจากที่ใส่ฝุ่นแล้วนะครับทุกคนต้นทุเรียนของเรา โตนะครับทุกคนโตเร็วนะครับทุกคนแตกยอดแนะนำนะครับทุกคนสำหรับสายอินทรีย์เนาะ ซึ่งฝุ่นก็เราสามารถ หาเองทำเองได้นะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับใครที่มีความรู้นะครับทุกคนหรือว่า ต้องการอยากจะแบ่งปันประสบการณ์ความรู้อะไรก็สามารถ แบ่งปันได้นะครับทุกคน ซึ่งเราก็มาแชร์ประสบการณ์นะครับทุกคน ก็เป็นมือใหม่เหมือนกันนะครับทุกคน มีอะไรผิดพลาดนะครับทุกคนก็สามารถให้คำแนะนำได้นะครับทุกคน อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนที่จะมาอัปเดตเนาะ แล้วไว้พบกันใหม่นะครับทุกคนในคลิปหน้าที่จะอัปเดตเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน